ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาพี่น้องครับผม มาคุยกันก่อนหวยออกกับ บ่าวแหลมพารวยครับผมลาวพัฒนา ครับสำหรับลาวพัฒนาในงวดของวันศุกร์นะครับเนาะ สำหรับงวดนี้พี่น้องกะครับผม สำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเนาะครับจะมีสูตรหนึ่งที่บ่าวแหลมเอาให้พี่พี่น้อง เอฟ ซี เบิงในงวดที่ผ่านมาครับกะ เขาบนล่างกันเลยที่จับคู่ให้นะพี่น้องครับแต่ว่างวดนี้จะเขียนให้พี่น้องเบิงครับผมว่ามีตัวใดกันบ้างนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของบ่าวแหลมครับผมตัวที่เน้นตัวที่ฟันให้พี่น้องก็อย่าลืมครับพิจารณากันเบิ่งครับผมครับตามสถิติบ่าวแหลมก็เคยครับผมเด่นถูกตัวนะครับเนาะ ครับก็ลองพิจารณากันเบิ่งเข้ามาแล้วไก่โชคๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมกันเด้อพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางกันเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามไลฟ์สดเนาะครับเนาะ ครับสำหรับสูตรนะพี่น้องจะมีทั้งหมดสามสูตรคือเก่าครับผม สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองสูตรที่สามครับผมสูตรที่หนึ่ง สอง สามสี่ ครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามกันอยู่ ตลอดนะครับเนาะก็จะรู้นะครับเนาะว่า สังเกตตัวเด่นครับสังเกตตัวรองครับเวลาเอามาประกบกันนะพี่น้องครับ สองสามสี่เอามา จับกันกับสองสามสี่ แปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปด สี่ห้าหก ครับ พิจารณากันเบิ่งครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเด่นๆนะพี่น้องครับถอดออกมาไว้ข้างนอกเลย ครับก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะ กับสูตรที่สองครับนี่คือตัวเด่นๆ ตัวเด่นๆของสูตรที่สองก็จะมี เด่นสุดก็จะเป็นแปดนะพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่าสูตรหนึ่งนี่เด่นสุดก็คือหนึ่ง สอง สอง สาม สี่กันเลย ครับ งวดนี้สอง สาม สี่นี่ครับเลขสามตัวนี่มันยังได้ก็ต้องติดครับผมตัวหนึ่ง โดยปกติครับพี่น้องบ่าวแหลมจะมาประกบกับสูตร ที่สามครับผมก็คือสี่ ห้า หกนะครับเนาะ พี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะครับตัวอีกตัวหนึ่งที่เด่นนะครับเนาะก็คือศูนย์ครับผม ศูนย์ที่เด่น ครับสูตรที่มาประกบกันพี่น้องครับ ครับขออนุญาตครับผม ครับเวลาประกบกันเสร็จนะพี่น้องครับตัวเลขที่ได้ ก็จะมี สอง สี่ สอง ห้า สอง หกครับผมครับ สาม สี่ สาม ห้า สาม หกก็มาจากตรงนี้เลยพี่น้อง สี่ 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 ห้า สี่ หกครับผม ครับสำหรับตัวเลขที่เด่น เด่นสอง สี่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับ อยู่ในตัวเลขของบ่าวแหลมในงวดนี้นะครับเนาะก็เด่นให้พี่น้องเพียงตัวเดียวหางเดียวครับผมพี่น้องลองสังเกตเลขสองครับผม สองมีหนึ่ง เลขสองนะครับเนาะมีหนึ่งตัว สองตัวสามตัวครับสองนี่ถือว่าเด่นครับพี่น้องครับเด่นกว่าหมู่ทั้งหมดเลยครับผม สี่ก็เด่นคือกันครับผม สี่เด่นหนึ่ง สอง สาม สี่มีสามตัวครับผม ครับ สูตรนี้ธรรมชาติของมันทำมันประกบกันได้แบบนี้เจอกันได้แบบนี้นี่โอกาสครับผมโอกาสก็มาหลายนะครับเนาะครับโอกาสถือว่าสูงครับผม แปดเด่นบ่แปดเด่นครับผมเด่นล่องมาอีกนะครับเนาะ มีโอกาสคือกันครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เบิ่งกันอยู่นะครับเนาะก็คอยสังเกต ครับผมคอยสังเกตเบิ่งไปนำกันครับผมพิจารณาเบิ่งไป ครับผมพี่น้องจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะโอกาสงวดนี้มีตัวเลขแนวทางที่เอามาให้พี่น้องครับพิจารณากันซึ่งสองงวดแล้วที่เขาทั้งบนทั้งล่างครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าจะลงเฉพาะในกลุ่มนะพี่น้อง ก็มาคิดเบิ่งแล้วก็ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมก็หาเทื่อมีตัวที่เพิ่นมักเนาะครับเนาะ ก็เลยครับผมตัดสินใจเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้พิจารณาไปนำกันหมดเลย ครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ครับขออนุญาตครับผมครับกับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะในงวดที่ครับผมนี่ตั้งแต่งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับซึ่งตัวเลขมีเยอะพอสมควรแต่ว่าครับหลักการก็คือเวลาเราเบิ่งให้เบิ่งตัวชนกับสูตรของบ่าวแหลมเด้อพี่น้องคือสูตรหลักตัวนี้ครับผมซึ่งสูตรตัวนี้ครับในงวดนั้น ครับสูตรสูตรสูตรนี้บ่เข้าแต่ว่าสูตรนี้เข้าบนล่างเลยพี่น้องครับ คือจับคู่มาให้เรียบร้อยคือศูนย์ สาม ศูนย์ เก้านะพี่น้องเนาะครับกับเข้าทั้งบนทั้งล่างกันเลย ครับสำหรับงวดวันที่ยี่สิบสามครับผมครับ พี่น้องลองเบิ่งกันนะครับเนาะครับตัวเลขแนวทางกะ ครับ ศูนย์ สาม หนึ่ง หกเลขออกหก หนึ่งเนาะครับเนาะครับสามศูนย์ครับผมครับถึงจะเป็นตัวกลับแต่กะ ถูกครับพี่น้อง ครับสำหรับงวดนี้ก็มาเบิ่งกันครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางตัวที่ชนกันนะครับเนาะ ตัวที่ชนกันครับ ครับ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ครับแคปหน้าจอไว้ ครับผม ครับแคปไว้พี่น้องจะได้ครับผมมีตัวเลขในการ เอาไปเทียบเคียงนะครับเนาะครับกับสูตรหลักอีกสูตรหนึ่งครับสูตรนี้คือเข้าบนล่างกันเลยได้อพี่น้องครับถือว่าทางวันนี้มาบนล่างอีกครับ ตัวเลขซ้ำนี้ถือว่าเราสามารถคัด ออกมาได้ครับผมครับ คัดออกมาได้ พิจารณาเบิ่งว่าตัวใดเด่นเนาะพี่น้องเนาะครับกับอีกหลายๆสำนักที่บ่าวแหลมได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับหาตัวเด่นกันให้เจอครับผมครับซึ่งงวดนี้ก็ฝากครับผม เลขสามตัวกันไว้นำครับงวดที่ผ่านมาก็พลาดแต้มเดียวครับพี่น้องศูนย์ สอง หกเนาะครับเนาะครับในงวดที่ผ่านมาครับ ก็คือตัวนี้ครับพี่น้อง คนละงวดนะครับอันนี้คืองวดปัจจุบันนี่พี่น้องงวดนี้เลยแหละวันศุกร์ที่จะถึงครับผมก็คือมื้อนี้ครับผมสองทุ่มครึ่งโดยประมาณ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมกะ จับกันออกมาเลยนะพี่น้องเนาะครับผมสองสี่ครับผมเป็นตัวเด่นๆกันอยู่แล้วสองสี่ สองห้า สองหกตัวเลขแนวทางอยู่ในนี่จับคู่ให้ทุกๆตัวแล้วครับพี่น้องครับจับทุกตัวประกบให้ทุกตัวครับผมจะอยู่ในนี่ครับผมคือเลขสามตัวนะครับเนาะแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับครับทั้งช่องของเก้าพารวยกับแคปไปเด้อพี่น้อง ครับผม ครับต้องขออนุญาตนะครับเนาะ ครับนี่คือตัวเด่นๆติดกันออกมาอีกที่หนึ่งครับผมครับ ที่พวกเขียนให้ครับพี่น้องเพราะว่า ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็บ่ได้มักตัวเลขแนวทางที่มันหลายตัวเนาะครับเนาะถึงจะเข้า เพิ่นว่าครับแต่ว่าในมุมมอง ของบ่าวแหลมบ่าวแหลมคิดว่าครับตัวเลขแค่นี้บ่ถือว่าเยอะครับพี่น้องเพราะว่า เวลาวิเคราะห์ตัวเลขนะครับเฮาหาตัวเด่นอยู่แล้วครับ ตัวเด่นของเฮา ครับขออนุญาตนะครับเนาะครับ บ่าวแหลมจะเขียนเฉพาะตัวที่ครับผมลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะก็คือตัวที่ลงใน ครับคลิปของบ่าวแหลมครับก็คือตัวหลักครับสำหรับเลขวิ่งในงวดนี้ครับผมครับบ่าวแหลมก็วิ่งให้พี่น้อง เอฟ ซี วิ่งรูดครับพี่น้อง ครับสองกับสามนะครับเนาะจับคู่ก็จะมี สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหก ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะขอให้ปังๆกันเด้อพี่น้องงวดนี้ครับผมงวดนี้ ครับตัวเด่นเด้อพี่น้องตัวร่องก็อย่าลืมพิจารณากันเบิ่งครับ บางอย่างเนาะพี่น้องก็บ่สามารถคุยกับพี่น้องได้ทุกเรื่องครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะที่ อยู่ในกลุ่มของบ่าวแหลมเราก็สามารถคุยกันได้ทุกอย่างนะครับเนาะรวมถึงแม้กระทั่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายการลงทุนครับผมครับวิธีการและก็ ครับ การเสี่ยงว่า ซึ่งตัวเลขหลายๆคู่เนี่ยเฮ็ดจั่งใดเราจะได้ทุนได้กำไรครับซึ่งบางอย่างเนาะครับเนาะครับ ก็คุยกันได้หมดสำหรับท่านใดที่ต้องการเนาะครับเนาะ เข้ากลุ่มครับผมครับขออนุญาตเขียน ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ครับ ครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ นะครับเนาะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ครับสำหรับท่านที่ต้องการครับเข้ากลุ่มนะครับเนาะครับลาวพัฒนา ครับ วิเคราะห์ตัวเลขแนวทางครับผมในกลุ่มกะลงให้ครับสำหรับตัวเลขบนล่างนี่ก็ ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องกับสูตรที่เก่งขนาดนี้หายาก ครับสำหรับตัวเลข ที่เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะครับ ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่กะครับผมอย่าลืมครับพี่น้องครับตัวเด่นๆเน้นๆกันนะครับเนาะครับสำหรับเลขวิ่งในงวดนี้ครับผมบ่าวแหลมเด่นให้ที่เลขสองครับผมครับจับคู่เด่นให้ที่สอง สี่ ตัวเดียวเลยครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางครั้งนะครับเนาะครับเราก็ต้องลองครับผม ลองเสี่ยงกันเบิ่งครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเอาไว้นะครับเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำขึ้นมาบ่ได้สนับสนุนให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมเล่นการพนันครับขอให้พี่น้องรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางล่อท้ายกันเบิ่งพี่น้องครับสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงทายนะพี่น้องเนาะว่าครับผมสองทุ่มครึ่งในมื้อนี้ครับผมตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมครับสองสี่นี่ครับผมพี่น้องครับ จะ ปังกันหรือบ่ปังก็มารอเบิ่งกันเนาะครับเนาะครับฝากพี่น้องเอาไว้ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ต้องการแคปหน้าจอก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับแคปหน้าจอกันเอาไว้เนาะครับเนาะครับ เอาไว้พิจารณากันเบิ่งตัวเลขที่พี่น้องชอบตัวเลขที่พี่น้องมัก ครับจับเบิ่งแล้วถ้ามีคือในนี้ครับพี่น้องก็พิจารณากันเบิ่งครับสูตรนี้ถือว่าเก่งครับพี่น้องครับเดินดีเดินยาวมาตลอดครับมีหลุดบ้างแต่ก็บ่น่าเกลียดครับ ครับฝากกันเอาไว้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนก่อนจากกันครับผมขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยครับถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาครับกับ คุยกันก่อนหวยออกลาวพัฒนากับบ่าวแหลมพารวยครับขอให้พี่น้องปังๆเฮงๆกันเด้อพี่น้องตอนเย็นให้พี่น้องได้เฮกันครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม